เมื่อผมทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุขเนี่ย เอ้ย ก็ happy นะ มันรู้สึกสบาย
ที่พี่ทำงานในวงการบันเทิงมานานหรือยังครับ
ไม่แล้วครับผมเพิ่งเริ่ม BeOnCloud นี่คือที่แรกเลยครับ คือจุดเริ่มต้นเลยครับใช่ครับ
ทำไมตัดสินใจตอนนั้นเข้ามาค่าย Be On Cloud
ตอนแรกเนี่ยผม พี่ปุ่นแล้วกันพี่ปุ่นเขามาเจอผม แล้วผมก็เหมือนศึกษาข้อมูลค่ายนี้กับคุณพ่อคุณแม่ว่าเออมันเป็นมายังไงเขาทำอะไรบ้าง แล้วคือที่ผ่านมาเนี่ย เรา ก็มีความสนใจในด้านวงการบันเทิงแล้วกันแต่ว่าไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียด มากเท่าที่ควรนะ พอมันไปถึงช่วงนึงเนี่ย พอมันมีคนเข้ามาถามมากขึ้นเรื่อยๆแบบชวนไป cast ชวนไปถ่ายแบบเราก็เริ่มสงสัยว่าเออ หรือว่าเรามันจะมาสายนี้ พอมันถึงช่วงเวลาหนึ่งครับ BeOnCloud เนี่ย มันได้เปิดใจอะไรผมหลายอย่างนะให้ผมแบบได้เป็นตัวเองได้เป็นธรรมชาติ แบบในแบบที่แบบเป็นตัวเราเองโดยที่ไม่ต้องไปฝืนเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรามั่นใจในอะไรใน Be On Cloud ถึงตัดสินใจมาร่วมงานกับค่าย
คือขออีกทีได้ไหมครับผม
เรามั่นใจอะไรในตัวใน Be On Cloud ทำให้เราตัดสินใจมาร่วมงานกับทางค่าย
มั่นใจทำไมถึงมั่นใจค่ายนี้
อ๋อ เขาจะไม่กดดันผม คืออ่ะผมอะเป็นคนกดดันตัวเองนิดนึงอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าเขาอะจะให้บอกว่า เราอะเป็นธรรมชาติของเราเป็น คิวพี ในแบบของ คิวพี เป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นเลยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ต้องเป็นคนอื่น แต่ว่าเราก็เป็น คิวพี นี่แหละในเวอร์ชันที่ดี ใช่ครับ
พอมาร่วมงานกับทาง Be On Cloud เขายกให้เรามาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้เลยยังไงเราเตรียมตัวยังไงดี
ตอนแรกผมก็ไม่นึกว่าเขาจะยื่นโปรเจกต์นี้มานะผมก็เลยแบบฮะ ให้ตอนแรกนึกว่าเขาให้ cast ซิทคอมเล่นๆผมก็เลยเออ cast ก็ได้เอออาจจะได้มั้งอะไรอย่างงี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเรา ค่อยๆฝึก ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วกันปรากฏพอเวลาผ่านไปปุ๊บเอ้า มันนั้นได้ โอเคทำไงต่อเราไม่มีความรู้ศึกษาศึกษาแล้วก็ เราก็ไม่ได้มีเวลามากนะ แต่พอมันไปถึงหน้างานจริงเนี่ยพอมันไปถึงตอนที่เราเข้ากอง เฮ้ย เราก็ทำได้นะแต่ว่าอาจจะทำได้ในแบบ ยังไม่ใช่ไม่ ไม่ใช่แบบไม่100%แต่ว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกด้วยเปิดโลกใหม่ด้วยให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างใน การถ่ายทำซิทคอมครั้งนี้นะครับก็ใช่
แล้วเตรียมตัวเวิร์กช็อปยังไงมีการเวิร์กช็อปกันเยอะไหมสำหรับซิทคอมเรื่องนี้
มีให้เรียนการแสดงครับผมใช่ผมก็มีเรียนกับพี่บัมแล้วก็พี่ไบเบิลแล้วก็พี่คนอื่นนะครับผมเราก็จะเข้าใจ ให้เราเนี่ยเข้าใจตัวละครมากขึ้น ให้เข้าใจว่าเออเนี่ยความต้องการตัวเนี้ยคืออะไรกีตาร์เป็นยังไงตัวนี้เป็นยังไงเรื่องนี้จะสื่อถึงอะไร แล้วก็ ให้เราลอง เล่น เล่นยังไงอะไรประมาณนี้ครับก็ใช้เวลาอยู่ครับแต่ว่า พอมันสนุก เราทำได้เราก็ happy
นานไม่ไปจะเจอเพราะว่าหลายคนนักแสดงหลายคนหลากหลายคน
ครับ
ก็จะกลัวมากเรื่องการเล่นซิทคอมแล้วมันเป็น comedy ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มัน คือ ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีนะเอาจริงๆแต่ว่า รู้สึกว่าใจหนึ่งก็รู้สึกโชคดีที่ได้ซิทคอม เพราะว่าซิทคอมมันเหมือนเป็นอะไรที่เราไม่ต้องไปเครียดกับมันเนาะ เราไม่ต้องแบบ fix ว่าเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตอนแรกเราก็งงว่าเออซิทคอมเราผิดได้ไหม ปรากฏเล่นไปเล่นมาเอ้าเขาก็ตัดออกนี่เราก็ผิดได้นี่มันก็เลยผ่อนคลายขึ้นเราก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นเล่นได้ดีขึ้น มันเลยปรับตัวไวฮะ
ในกองรับมือใครยากสุด
ไม่มีนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเขามืออาชีพอยู่แล้วเขารู้หน้าที่ว่าต้องทำอะไรเขาเป็น professional เขารู้ว่าแบบ หนึ่งสองสามฉันต้องทำอะไรก่อน แต่ผมเนี่ยแบบเฮ้ยเราไม่รู้นะแต่เราอะจะค่อยๆดูพี่เขาเพราะฉะนั้นถ้าใครหนักสุดผมว่าผมนี่แหละเพราะว่าเริ่มจากศูนย์เลยพี่ เริ่มจากศูนย์เลยครับใช่
สามตอนที่ถ่ายมาเป็นไงบ้างสำหรับคิว
สามตอนที่ถ่ายมาตอนที่ไปถ่ายอะตอนแรกๆอะ มันยังไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่ยังไม่ค่อยเข้าใจตัวละครแต่พอมันใช้เวลากับ พี่ๆนักแสดงคนอื่น แล้วก็ได้ใช้เวลากับบทได้อ่านเนื้อเรื่องเข้าใจ character มากขึ้นเรื่อยๆมันกลายเป็นว่าเอ้ย เราสนุกที่สำคัญคือเราต้องสนุกด้วยเพราะว่าซิทคอมเนี่ยมัน ก็มีความสนุกของมันเนอะ ในเมื่อมันเป็นอย่างเงี้ยผมก็แบบ เออว่ะ ถ้าเรา happy กับมัน เรา ทำการแสดงให้มีความสุขเนี่ย ผมว่าผมก็ทำได้ เราก็โอเคกับมัน
เห็นบอกว่าคิวถ่ายกับคิวสอบ
ประมาณนี้ ครับ
ชนคิวถ่ายกับคิวสอบชนกัน
โอ้ ชน ชนหนักเลยเพราะว่าตอนผมสอบเสร็จปุ๊บ
เออ
สอบปลายภาคเสร็จปุ๊บ ผมก็ต้องแบบโอเคมานั่งอ่านบทเพราะว่าผมจำได้เลยมีตอนนึงอ่ะผมอ่านบทใช่ไหม แล้วผมเอาเนื้อหาเรียนอะเนื้อหาที่สอบอะ ไปพูดในกอง <laughs> แล้วมันดันแบบ แล้วผมก็หน้าซีดแบบเฮ้ยตายแล้วเรามันก็รู้สึกผิดนิดนึงว่าเฮ้ยเราดูเหมือนไม่รับผิดชอบดูไม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่า มันก็แปลงเป็นมุกได้ไง
เออ
เราไม่จำเป็นต้องไป fix ว่า อะไรถูกอะไรผิด
เออ
แต่ขอให้ทำมันได้ดีและมีความสุขก็พอครับ
เอาเหมือนเอาบทสอบไปเติมในบทหนังในบทซีรีส์ไปแล้ว
ใช่ ใช่
มันซิทคอม
ใช่ครับผม
ใส่เข้าไปด้วย
ใช่ มันก็มี
เราลุ้น ไม่ต่อไปตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงต่อไป
ผมคิดว่ากีทานะเขา ตอนนี้เขาอาจจะแบบซึนๆมึนๆอื่นๆบ้าง แต่พอมัน ผ่านช่วงเวลาหนึ่งไปพอเขาได้เห็นแล้วพอเขาได้เรียนรู้อะไรกับตัวละครอื่นมากขึ้นเนี่ยผมว่าเขาจะฉลาดขึ้น เขาจะเริ่ม ระแวดระวังแล้วว่าเอ้ยมาไม้ไหน ผู้โดยสารคนนี้จัดการยังไงอะไรไงมันจะมี character development มากขึ้นนะผมใช่
แต่ในบทรู้แล้วใช่ไหมครับว่าผู้โดยสารของแต่ละตอนเป็นใครมาแล้วบ้าง
บางคนทราบบางคนก็ไม่ทราบนะผมเพราะว่าบางคนเป็นนักแสดงรับเชิญ
สดใหม่สดใหม่
แล้วรู้ แล้วรู้แล้วรู้จักทุกคนใช่ไหม
บางคนรู้จักครับบางคนก็ไม่บางคนไม่รู้แต่ว่าไม่รู้นี่คือไม่ทราบชื่อนะแต่ว่าเฮ้ยเคยเห็นหน้ามันผ่าน
เคยเห็น
เราก็นั่งถ่ายมันผ่านนะครับเราก็เลยคุ้นชินบ้างครับผมใช่
มันคิดพี่ไม่มีความกดดันเลยนะในการทำงาน
ก็
กับซิทคอมเรื่องนี้
มัน มันจะกดดันตอนแรกแต่ว่าพอมันผ่านไปสักช่วงหนึ่งอะ พอเรา relax ความกดดันมันจะหายไปเลย มันก็เหมือน อย่างเช่นตอนนี้ผมก็แบบค่อยๆโตนะ ถึงมันจะ 4-5 ชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วมันก็เหมือนผมก็ค่อยๆโตไปเรื่อยๆจากเด็กคนนึง แล้วก็ค่อยๆโตค่อยๆโต มันก็เหมือนเผชิญหน้าความกลัวอย่างหนึ่งนะเอาจริงๆอ่ะการ พูดต่อหน้าสาธารณชนอย่างนี้แต่คือในใจมันก็ลึกๆอ่ะผมเคยอยากทำแบบนี้มันก็เหมือนกับว่าเราเอาใจลึกๆเราอ่ะ มาทำให้มันเกิดขึ้นมาเป็น action เท่านี้เองครับ
กังวลกังวลว่าตัวละครต่อไปนี้เดี๋ยวอาจจะมีบทแปลกๆให้เจอสถานการณ์แปลกๆเข้ามานั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมเรากังวลบ้างไหม
ไม่ค่อยกังวลนะเพราะว่าที่ผ่านมามันก็แปลกอยู่แล้วคือเราก็รู้ว่า
เออ
คือมันก็แปลกอยู่แล้วเราจะไป
เออ
กังวลอะไรกับมันนะในเมื่อ
พร้อมรับมือเหรอเนอะ
ใช่
เออ
มัน ครับผม
ความรับมือเออ
ความท้าทาย คือผมคิดเสมอนะว่าอะไรที่มันเข้ามา มันมีไว้ให้เราเรียนรู้ ยิ่งแปลกอ่ะยิ่งดีเรารีบเจอมันให้ยิ่งดีเพราะว่าต่อไปอ่ะมันจะได้ชินแล้วมันจะได้ไวยิ่งทำอะไรได้หลากหลายมากขึ้น
ถ้าเจอบทให้ถอดเสื้อพอไหมคิวพี
ก็ล่าสุดก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้ถอดหมดนะเขาให้ถอดแค่เสื้อกล้าม
อันนี้ก็ spoil อีกแล้วนะ
อ่า
อ๋อเหรอ พี่ครั้งแรกทำอย่างนี้ได้ไง
เอ
เออ
อ่ะ
เออเราต้องเตรียมไหมฟิตหุ่นอะไรอย่างเงี้ยคิวพีบอกเออมันต้องมีซีนที่ต้องถอดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ผมก็เล่นฟิตเนสอยู่แล้วผมใช่
อ่า
ก็ดูแลตัวเองครับใช่
คุณเธอพร้อม
เออ พอ
พร้อมครับผม
เออ
เดี๋ยวจะสวยกว่านี้สวยเรื่อยๆครับผม
เออ
กีตาร์เขาต้องดูแลร่างกายตัวเองต่อไป
นี่แสดงว่าเราปั้นหุ่นตลอดเวลา
ประมาณนั้นก็ได้เพราะว่าผมก็เล่นเวทมาสักระยะ ประมาณ2 ปีกว่าใช่
พี่ฝากผลงานกันลูก
ครับ
ฝากผลงานกัน
ฝากเรื่องนี้หน่อยอ่ะ
อ๋อก็
ฝากติดตามเชิญชวน
ฝาก Jet Lag กับทุกๆคนด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผ่านช่อง True Vision 1 True Vision Now แล้วก็วัน31นะครับวันที่แล้วก็จะฉายวันแรกวันที่7 พฤษภาคม 4 ทุ่มครึ่ง ทุกวันพุธด้วยครับ
อ่ะช่องทางติดตามโซเชียลของคิวพี
อ๋อInstagram ผมนะครับQP ตัวเล็ก underscore NASIRI นะครับ X ก็ QP ตัวใหญ่แล้วก็ N ตัวใหญ่ณสิริครับผมมี2ช่องทางครับตอนนี้
โอเคจ้า
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะหายใจไม่ค่อยออก
เก่งนะเนี่ย
มาเดี๋ยวอินเตอร์